รู้รักหลักภาษากับห้องเรียนครูกุ้งกันนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้กับคุณครูที่ห้องเรียนครูกุ้งกันนะคะ ซึ่งในวันนี้คุณครูมีเรื่องส่วนประกอบของคำที่จะมานำเสนอให้เด็กๆได้เรียนรู้กันค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าคำหนึ่งคำเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้าง ถ้าไม่รู้เราไปดูกันเลยค่ะ คำหนึ่งคำประกอบด้วยสี่ส่วนดังนี้นะคะ ส่วนที่หนึ่งพยัญชนะต้นค่ะ ส่วนที่สองสระค่ะ ส่วนที่สามวรรณยุกต์นั่นเองนะคะ และส่วนสุดท้ายก็คือส่วนที่สี่ก็คือตัวสะกดนั่นเองค่ะ เรามาดูส่วนประกอบส่วนที่หนึ่งกันนะคะ ซึ่งส่วนประกอบที่หนึ่งก็คือพยัญชนะต้น ซึ่งก็คือพยัญชนะไทย สี่สิบสี่ ตัวของเรานั่นเอง ส่วนที่สองคือสระในภาษาไทย สามสิบสอง รูปค่ะ ส่วนที่สามคือวรรณยุกต์นะคะ ซึ่งมีสี่รูป ห้าเสียง สี่รูปนั้นก็คือ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี และไม้จัตวาค่ะ ส่วนที่สี่คือตัวสะกดนะคะ ซึ่งมีมาตราตัวสะกด แปด มาตราดังนี้ มาตราแม่กงค่ะ มาตราแม่กลมค่ะ มาตราแม่เกยค่ะ มาตราแม่เกลค่ะ มาตราแม่กบค่ะ มาตราแม่กลค่ะ มาตราแม่กบค่ะ และมาตราสุดท้ายคือมาตราแม่กดนะคะ เด็กๆจะเห็นว่ามาตราตัวสะกดมีทั้งตรงมาตราและไม่ตรงมาตรานะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างคำต่อไปนี้กันค่ะ คำว่าเสื้อ ประกอบไปด้วยพยัญชนะต้นคือสอเสือ สระเอือ และไม้โท ออกเสียงว่าเสื้อ คำว่าบัว ประกอบไปด้วยพยัญชนะต้นคือบอใบไม้ สระอัว บัวค่ะ คำสองคำนี้เป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กอกานะคะ ตัวอย่างต่อไปคำว่าแก้ว พยัญชนะต้นคือกอไก่ สระแอ ตัวสะกดคือวอแหวน และไม้โท ออกเสียงว่าแก้ว บ้าน บอใบไม้ สระอา นอหนู และไม้โท ออกเสียงว่าบ้าน เพื่อน ประกอบด้วย พอพาน สระเอือ ตัวสะกดคือนอหนู วรรณยุกต์คือไม้เอก ออกเสียงว่าเพื่อนค่ะ เด็กๆจะเห็นว่ามาตราตัวสะกดมีทั้งตรงมาตราและไม่ตรงมาตรานะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เรียนรู้เรื่องส่วนประกอบของคำไปแล้ว เข้าใจไหมคะ อย่าลืมไปทำกิจกรรมใบงานที่คุณครูฝากให้ทำที่บ้านด้วยนะคะ และก็ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูได้ชื่นชมด้วยนะคะ อย่าลืมเรียนรู้ รู้รักหลักภาษากับห้องเรียนคุณครูกุ้งในคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ